สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Vanguards นะครับในอัปเดต 1.5 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปอัปเดตให้ฟังกันด้วยว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับ ไม่ว่าจะด้าน Quality of Life หรืออะไรต่างๆนานาเนาะก็เรียกว่าเป็นการเพิ่ม mechanic gameplay ใหม่ด้วยนะครับบอกเลยว่าเยอะระดับหนึ่งเลยนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับ มันคือ Occult Event นั่นเองนะครับไม่รู้อ่านถูกไหมเนี่ย เดี๋ยวอ่านผิดจะโดนอีกนะครับ แต่อันนี้ไปดูมาแล้วนะ นี่เลยนะครับ โดย Occult Event เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบในส่วนของ dungeon ใน raid นั่นเองนะ แต่จริงแล้วเห็นเขาบอกมันไม่ใช่ raid นะ มันคือ dungeon นะฮะอันนี้ที่เขาบอกมาใน patch note อัปเดตเนาะนี่นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของหัวข้อเขียวแบบนี้เห็นไหม มันจะมีเป็น raid ของเรนโงคุนะครับ แล้วก็เป็น Occult dungeon ของตัวอีเวนต์นั่นเองเนาะนี่เลยนะครับ นี่ แล้วด่านก็จะมีทั้งหมด 4 ด่านเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ด่านที่ 4 เหมือนจะเป็นการปรับให้ทุกตัวเราเป็น Monarch นะครับ จากที่เห็นนะนี่แล้วก็มีเป็น Spirit Shop ตัวนี้นะครับ Spirit Shop patch นี้ไม่มี reroll ให้แลกนะครับ มีแค่ของ EVO ทั้งหมด 4 ตัว ส่วนอันนี้ Golden Ball น่าจะเป็นของตัวละครอันนี้กำลังจะบอกว่าเป็นของโอคารุนนะครับเห็นไหม นี่นะครับ แล้วก็วิธีการหาเจ้าตัว วิญญาณนะครับมาน่าจะเรียกว่าสปิริตหรือเปล่าตัวนี้นะครับ วิญญาณตัวนี้เนาะไอไฟสีเขียวตัวนี้น่ะ
ใครกำลังมีปัญหาการ AFK ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคัน แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่าย คือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมีauto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น GVP ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ 2 บาท ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งาน สามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด 3Times เพื่อรับส่วนลด 20 บาทกันด้วยนะครับ
จะหาได้จากการลงในตัวนี้นั่นเองนะครับ โดยวิธีการลงก็ไม่ยากเลยนะครับ จากที่ดูมาก็คือไม่ยากเหมือนกันนะ เพราะว่ามันมีตัวช่วยด้วยนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูวิธีการลงทีหลังเนาะ แล้วก็ตัวละครนะครับ มันจะถูกเข้าเพิ่มเข้ามาอยู่ในตู้ตรงนี้นั่นเองเนาะ เราสามารถสุ่มได้นะครับ นี่ตรงนี้มาที่นี่เลยเห็นไหมเอาเขาตัวนี้นี่นะครับเห็นปะก็จะมีindex บอกนะครับว่าในตู้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของเดียโบโลเนี่ยเป็นตัวลับนี่เองเนาะ ก็จะเหมือนเป็นเจ้าตัว ลืมชื่อละลูคาร์ด <laughs> ลืมชื่อได้ไงเนี่ยแล้วก็จะมีเป็น skin secret ของเจ้าอีกริดนั่นเองนะครับ มีตัว Exclusive ตัว Exclusive กับ skin secret เนี่ยเท่ากันเลยนะครับ ส่วนน้องอุ้ยนี่เป็นมิคุนะครับ มิคุก็จะมาในรูปแบบของอุ้ยนั่นเองเนาะ แล้วก็มี skin mythic นะครับ มีเจ้าเรนโงคุนะครับ มีจูโซนะครับ โชโซหรือจูโซโชโซหรือเปล่านะครับ แล้วก็โทจิเนาะ แล้วก็จะมีเป็นไอตัว <laughs> อันนี้น่าจะเป็นตัวภูเขาไฟนะครับ โจโกะนะโจโกะ เห็นแล้วขำจริงนะ แล้วก็มีปีกิมจอด้วยนะครับ แล้วก็เนซึโกะนะครับ แล้วก็จะมีเป็นกรกับคิรัวด้วยนั่นเองนะเอ้ยเอาคิรัวมาแปลว่าน่าจะเอามาให้เล่นได้นั่นเองนะครับนี่เนาะ แล้วก็นี่นะครับตู้เหมือนกับตู้อื่นเลยนะครับSecret ปลดล็อกที่เลเวล10นะครับ Shiny ปลดล็อกที่10นั่นเองเนาะแล้วก็Shiny Hunter จะ เรียกว่าปลดล็อกในส่วนของ Shiny เลยนั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้เนาะ นี่เลยนะครับแล้วก็มีการ auto skin auto sell ด้วยนะครับก็ดูกันดีๆก่อนที่จะทำการกดสุ่มกันเนาะตัวละครนะครับมันจะมีทั้งหมดนี่เลย 4-5 ตัวนะครับประมาณ4ประมาณน่าจะ 5 ตัวนะครับมีเดโบโล1ตัวนะครับมีเป็นเจ้ามิมิตัวนี้ 1 ตัวนะไม่แน่ใจเรื่องชื่อถ้าจำผิดขออภัยนะครับแล้วก็โอคารุนนะครับแล้วก็เป็นไอปีศาจมดหรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกันนะขออภัยเนาะแล้วก็ ป้านะครับเรียกว่ายายหรือป้าก็ไม่รู้นะครับก็ไม่ได้ดูนะขออภัยด้วยนะก็อยู่ใน raid Act 4นะครับมันสุ่ม drop เนาะนี่ตัวนี้นะครับตัวนี้เลยสุ่ม drop เหมือนเล่นงูคุเลยนั่นเองตัวละครทุกตัวเป็น Exclusive ทั้งหมดและจะหายไปในเร็วๆนี้นะครับเขาบอกมาอย่างนั้นนะว่าจะหายไปนั่นเอง ต่อมานี่จะไม่มีอยู่ในตัว patch อัปเดตในนี้แล้วนะครับในนี้ไม่มีบอกนะมันจะไม่ค่อยมีบอกในเกมนะครับแล้วก็ คนส่วนมากจะมองว่ามันน้อยแต่จริงๆแล้วระบบภายในเกมเขาทำมาเองนะครับมันก็เลยเยอะเนาะ นี่นะครับเรื่อง skin เรารู้กันอยู่แล้ววิธีการดู skin ง่ายๆคือมาที่ unit นะครับแล้วก็ที่ skin ตัวนี้เนาะนี่แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้นะครับ Familiar นะฮะอ่านถูกไหมเนี่ยก็คือระบบแมวนั่นเองก็จะเป็นแมวของ คุณป้านะครับคุณป้าที่อยู่ใน นี่นะครับเป็นแมวของตัวนี้นะวิธีการได้รับคือการฆ่าบอสนะครับและจะสุ่ม drop 1% นั่นเองนะครับมันจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะนี่เห็นไหม ไอตัว Familiar นะฮะตัวนี้นะมันจะถามได้จากการลง นั่นแหละอย่างที่บอกไปนะครับก็คือไอตัวนี้นะครับตัว raid สีเขียวไอ้ dungeon สิมันคือ dungeon นะครับไม่ใช่ raid นะ เขาบอกมันคือ dungeon นะพี่ไม่ได้เคลมเองนะครับแต่มันคือ dungeon ตัวนี้นะครับเนาะก็จะมีสุ่มออกจากบอสทุกตัวนะครับ 1% นะครับแล้วก็จากที่เห็นที่เขา spoil ออกมาเนี่ยมีทั้งหมด3ตัวนะครับแต่ว่าจากที่เราเดาพี่ว่ามันน่าจะมีทั้งหมด4ตัวหรือเปล่าไม่รู้นะครับเนาะอันนี้ที่เขาบอกไปเองนะใน patch note แล้วก็จะมีในส่วนของ banner profile ใหม่นะครับมีการขยับของโปรไฟล์ banner ด้วยนั่นเอง ก็ไม่รู้ว่า ไอ้ banner profile นี้มันจะดูดีมากน้อยขนาดไหนนะครับนี่เห็นปะ ก็ใหม่ๆนะจะอันนี้นี่เห็นไหมมีเป็นเทอร์โบฮันนี้นะครับแล้วก็เป็นมิคุนะครับมิคุแมนเนสนะนี่เลยเห็นปะบอกเลยว่าน่ารักมากนะครับ ก็ไม่ได้อวยมิคุแต่ก็ชอบอยู่ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะเพิ่มการจะเพิ่มเรียกว่าปุ่ม reset ใน หน้าตั้งค่าในเกมนะครับอาจจะเข้าไปให้ดูสักหน่อยเนาะ นี่นะครับจะมีการเพิ่มปุ่ม reset ในการตั้งค่าเกมเนาะแล้วก็ระบบภายในเกมนะครับเดี๋ยวพูดถึงระบบภายในเกมนิดนึงนะครับถ้าใน patch note เนี่ยมันจะย้อนขึ้นมานะครับถ้าใน patch note มันจะย้อนขึ้นมาเนาะก็จะมีเป็นระบบ talisman นะครับเอ้ยทอหรือเมเทลเนี่ยทอสิหรือเปล่านะครับยันนะครับระบบยัน mechanic นะครับแล้วก็เป็น spirit whip นะครับก็คือไอตัว ไอวิญญาณที่พี่บอกที่เป็นสปิริตสีเขียวๆ เป็นสกุลที่เอาไว้สุ่มตัวละครนั่นเองเนาะ แล้วก็เขามีเป็น new modifier ใหม่นะครับ เป็น no trade no problem นะครับ warding of evil นะครับ fix this craft นะครับ money source money set อะไรเนี่ยช่างมันนะครับเนาะนี่มันจะอยู่ในโหมด gameplay ใหม่นะครับ เห็นไหมเราจะเห็นว่าด่านแรกเนี่ย20 wave นะครับ เหมือน X4 น่าจะ 50 wave หรือเปล่า จากที่ดู spoil มานะครับ แต่ยังไม่ได้ลองเล่นนะ เพราะว่าเพิ่งตื่นนะครับ นี่จะมีปุ่ม replay ตรงนี้นะครับrestart ตัวนี้เนาะนี่แล้วพอเรากดยืนยันปุ๊บมันก็จะรีทั้งหมดเลยนั่นเอง อันนี้คือ quality of life ที่หลายๆคนขอและเขาก็เพิ่มเข้ามาแล้วนั่นเองเนาะ ส่วนการโหวตต่างๆเนี่ยมันจะมีที่ถูกเพิ่มเข้ามาอีกนะครับอ่ะเป็นลำดับนะ ส่วนอันไหนที่มาใหม่ก็จะเป็นช่วงเริ่มต้นนะครับ ช่วงเริ่มต้นมีประมาณทั้งหมด 4 อันไอ้5อันนะครับ เออแล้วก็มี King Boden ด้วยนะครับอ่ะแชมเปี้ยนเป็นเขาบอกว่าเป็น Active นะครับก็น่าจะช่วงที่เราให้เราโหวตเนาะอ่ะแล้วก็จะมีถูกเพิ่มเข้ามาอีกเป็น strong ขั้น 3 ขั้น 5 นะครับอ่ะ speed ขั้น 2 ขั้น 3 เนาะแล้วก็ dodge ขั้น 3 ขั้น 5 นะครับ damage ขั้น 1 ขั้น 2 นะครับ cooldown ขั้น 1 ขั้น 2 เนาะแล้วก็ range กับ slayer ขั้น 1 ขั้น 2 นั่นเอง เหมือนจะมีเป็น place is ด้วยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้บ้างขออภัยด้วยนะครับแล้วก็มีเป็นข้อ common loot uncommon loot ด้วยบอกเลยว่าเยอะนะเออถ้าเราดู patch เบื้องต้นแบบสายตาปกติเนี่ยมันดูน้อยแต่จริงๆแล้วมันเยอะมากนะครับ เพราะว่า mechanic เกมเนี่ยมันไม่ได้กระทำกันง่ายๆ ไม่เชื่อลองไปสร้างเกมดูนะครับเออเนาะ ก็ไม่อยากเข้าข้าง map เกินมากเกินไปนะครับ เอาเป็นว่าเราลองเล่นดูแล้วกันเนาะก็อัปเดต Quality of Life ที่ออกมาได้ดูจะดูดีนะครับ แต่ก็แอบนานไปหน่อยเนาะสำหรับที่หลาย ๆ คนที่รอคอยนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีการปรับimprovement นิดหน่อยนะครับเพิ่มในส่วนของ interface animation นะครับ ที่เราจะ แบบเรียกว่าไม่ใช่เราจะสิมันจะเพิ่มอยู่ในล็อบบี้นั่นเองเนาะนี่นะครับ ด่านดูจะไม่ยากในช่วงแรกนะครับ น่าจะไปยากด่านในท้ายเนาะแล้วก็มันเป็นระบบ dungeon ไม่แน่ใจว่าลงหลายคนเลือดจะเพิ่มหรือเปล่า แต่เหมือนจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าจริงๆด่านมันก็ยากอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะถ้าใครไม่มีตัวที่ evo นะครับแต่จากที่ดูก็น่าจะพอเล่นได้เนาะ แล้วก็จะมีระบบเรื่องยันนะครับ ระบบยันเนี่ยมันจะมีให้เก็บตามด่าน หรือว่าผ่านไปในเว็บในด่านแหละเอออันนี้พี่ยังไม่ได้ลองเล่นนะครับ แล้วก็เวลาเรากดแล้วเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เหมือนจะเป็นการเคลียร์มอนด้วยนี่นะครับแหมอันนี้ขออภัยจริงๆที่ข้อมูลยังไม่ครบ100%เนาะโอเค มาดูกันต่อนะครับสำหรับหน้าต่าง ในส่วนของ Go Shop นะครับเดี๋ยวเราออกไปดูก่อนน่าจะดีกว่าเนาะ นี่นะครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะมาดูกันนะครับในส่วนของ improvement อย่างที่บอกไปเนาะก็คือหัวข้อ ตุร้านทองนะครับ ในส่วนของ Go Shop นะครับไอตัว Go Merchant เนี่ยก็จะมีเป็น เลือกไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรบ้างก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับเพราะพี่ไม่ได้ดูเยอะเนาะก็จะมีในส่วนของการที่ซื้อของของยูวงของยูโวของอะไรต่างๆเนี่ยพอเราไปส่วนอื่นในหน้าต่างวิวัฒนาการมันจะมีบอกอยู่นะครับอันนี้งงนะฮะงงมากเลยว่าเขาปรับอะไรมาเพราะว่าไม่ค่อยได้สนใจอะไรมากนะครับเนาะอันนี้ใครรู้ขอบอกได้นะฮะเพราะว่าพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ชัวร์จริงนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของการซื้อของใน Go Shop เนี่ยแหละที่เขาบอกมานะครับในนี้เนาะก็เดี๋ยวจะทิ้งเป็นลิงก์ของ patch note ไว้ให้นะครับเพราะว่าพี่ไม่ชัวร์เพราะว่าบางอันเนี่ยไม่มั่นใจจริงๆนะครับเนาะขออภัยด้วยจริงๆแล้วก็ตอนนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องถอด cosmetic ของตัวเก่าเพื่อที่จะใส่ตัวใหม่แล้วนะครับก็เป็นปัญหาที่น่ารำคาญมากๆนะครับในช่วงก่อนหน้านี้ที่หลายๆคนรำคาญนะครับก็คือก่อนนี้ชุดมันแปลกๆไม่เอาดีกว่า ก่อนหน้านี้มันจะต้องถอด cosmetic ตัวเก่าถึงจะใส่ตัวใหม่ได้นะครับไม่งั้นมันก็จะไม่สามารถถอดใส่ตัวใหม่มันไม่งั้นจะไม่สามารถใส่ cosmetic ตัวใหม่ได้นั่นเองแต่ตอนนี้ทำได้แล้วนั่นเองนะครับป่ะนี่ประมาณนี้นะครับก่อนนี้จะต้องถอด cosmetic ตัวเก่าก่อนไม่งั้นจะใส่ตัวใหม่ไม่ได้อย่างที่บอกไปเนาะ นี่นะครับก็แก้เรียบร้อยอันนี้คนว่าเยอะนะครับแล้วก็เขาบอกว่าจะไฮไลท์พี่จะแปลแบบเข้าใจแล้วกันนะครับไฮไลท์ในส่วนของพวกคำอธิบาย passive หรือว่าคำ evo นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวดูกันสักนิดนึงอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ นี่นะเอ๊ะมีอะไรเพิ่ม หรือว่าหน้ากด preview หรือเปล่าการอธิบาย passive ก็ไม่ อ๋อนี่นะครับไฮไลท์เรื่อง damage น่าจะอย่างนั้นนะอันนี้น่าจะอย่างนี้นะครับเห็นไหมมีไฮไลท์เรื่อง damage แล้วนะครับในการ evo นะเอ๊ะ น่าจะมีตั้งสักพักนานแล้วนะครับเอ๊ะแต่เพิ่งมีหรือเปล่าหรือว่ามันมีก่อนหน้านี้มาแล้วขออภัยด้วยที่ไม่รู้นะครับตรงนี้ <laughs> แล้วก็เขาบอกว่าเมื่อปลดล็อกรุ่นใหม่เนี่ยมันจะแจ้งเตือนมาเลยนะครับว่ามันปลดล็อกแล้วเนาะแล้วก็นี่จะมีการ Ascension ที่บอกเหมือนกันบอกเหมือนของ EVO เลยนะครับเอ๊ะมันบอกยังไงนะลองล็อกสักอันแล้วกันนะครับ อ่ะก็ไม่มีอะไรนี่หว่าหรือว่าต้องกด preview นะฮะน่าจะต้องกด preview ดูนะครับว่าการเพิ่มตัว Ascension เนี่ยจะเพิ่มอะไรบ้างเนาะ ใช่ไหมเอ่ย อ่ะนี่น่าจะเป็นเรื่องไฮไลท์ตัวนี้เอ๊ะแต่จำได้ว่าเหมือนจะเป็นบอกมาแล้วนะอันนี้พี่ไม่รู้เหมือนกันอ่ะก็ใครรู้คอมเมนต์ทีนะครับเพราะว่าไม่ชัวร์เนาะไม่ค่อยได้สนใจเรื่องตรงนี้เท่าไหร่เพราะว่า ไม่ได้สนใจเรื่อง interface เกมนะครับเล่นอย่างเดียวนะขออภัยด้วยนะครับเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็หน้าคอลเลกชันนะครับเวลาเรากดดูตัวละครมันก็จะยังกลับไปหน้าตัวคอลเลกชันตัวนี้อยู่เพราะว่าก่อนนี้เนี่ยเวลาเรากดดูตัวละครแล้วมันก็หายไปเลยนะครับในหน้าต่างการเลือกเนาะเห็นไหมตัวละครของ Diablo มันเป็นตัวรับในตู้พิเศษนะครับก็คือชื่อ Vanguard ไปเลยแล้วก็ damage ต้นมา 1,205 เลยนะครับ50นะอันนี้เราสามารถมาดู damage ในนี้ได้เอ้ยอันนี้ bug หรือเปล่าเนี่ย มีชื่อไหมพร้อมเลยนะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะป้าก็เป็นตัว Exclusive นี่เห็นไหมไซโกะนะครับไซโก Spirit Medium อันนี้ EVO แล้วเนาะแล้วก็ไม่ EVO เป็นไซโกะนะครับ เราดูธาตุดูอะไรให้ในนี้ได้เลยนะครับเห็นปะ อ่ะเป็น cosmic บ้างเป็นธาตุลมบ้างในที่สุดก็มีธาตุลมมาเพิ่มนะครับ นี่แล้วก็ เจ้าเดโบโลเป็น cosmic นั่นเองนะครับเหมือนกับเจ้าโกโจเลยนั่นเองนะครับก็แปลว่าถ้าใครได้เดโบโลมาทัวร์นาเมนต์แผ่นนี้ก็ยิ้มหวานเลยแน่นอนนะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เรื่องโค้ดเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ในปักหมุดคอมเมนต์นะครับเพราะว่าโค้ดมันได้โกกับ5 reroll นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของระบบต่างๆที่ถูกเพิ่มเข้ามาทีหลังเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันอีกทีเนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ มันจะมีการเพิ่มมาทีหลังหลังที่เกมเปิดด้วย เพราะว่ามันเปิดตั้งแต่ตี 4นะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบแบน pity นะครับการันตีนะแล้วก็ จากเป็นการันตี mythic เป็นการันตี exclusive นะครับแต่อันนี้ไม่น่าพูดถึงเพราะเขาแก้หมดแล้วนะเราคงไม่ต้องพูดถึงแผ่นที่เขาแก้นะครับอ่ะโอเคสำหรับนี้นะขอชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดตามให้ดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ
I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just.